เราชนะ 30 เมษายน 64 คนได้เงินแล้วได้เงินอีกรอบไหม ล่าสุดครับมีเพื่อนพี่น้องมาถามผมครับคำถามที่ว่า 30 เมษายน 64 นี้เนี่ย จะมีการที่กลุ่มหนึ่งครับจะได้เงินถามคนก็เลยถามผมว่า คนที่ได้เงินแล้วเนี่ยจะได้เงินอีกรอบหรือเปล่า หมายความว่าคนที่ได้เงิน 7,000 บาทแล้วนะครับในโครงการเราชนะเนี่ยจะได้เงินเพิ่มอีก 7,000 หรือเปล่าหรือได้เงินเพิ่มอีกจำนวนไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมดเลยครับ สำหรับวันที่ 30 เมษายน 64 ต้องบอกให้ฟังอย่างจริงใจนะฮะว่าคนที่ได้เงินในวันที่ 30 เมษายน 64 เนี่ยจริงผมทำคลิปเอาไว้แล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าในคลิปนี้คร่าวๆอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับ คนที่ได้เงินวันที่ 30 เมษายน 64 ครับคือกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มของ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนในวันที่ 27 มีนาถึง 9 เมษายน ที่ลงทะเบียนในกลุ่มของกลุ่มพิเศษ และก็กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนครับกลุ่มที่ผู้บุคคลภาพและผู้ป่วยติดเตียงอะไรประมาณนี้ครับใครที่อยู่กลุ่มเหล่านี้ที่ไปลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเป็นญาติๆของเขา ก็คือกลุ่มเหล่านี้แหละจะได้เงินในวันที่ 30 เมษายน 64 ครับ ถ้าเลื่อนมาดูข้อมูลครับก็คือ วันที่ 28 เมษายน 64 เนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะได้เช็คสิทธิ์นะครับก็คือเหล่านี้ก็จะเช็คไปแล้วนะครับพอเช็คแล้วว่าได้สิทธิ์วันที่ 30 เมษายน 64 ครับกลุ่มนี้จะได้เงิน 7,000 บาทก็เลยมีคำถามมาว่าอ้าวแล้วกลุ่มนี้ได้เงิน 7,000 บาท แล้วกลุ่มต่อไปนะฮะกลุ่มที่ได้เงินแล้วล่ะนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังก็มี2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ฐานข้อมูลคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็กลุ่มที่3คือกลุ่มแอปเป๋าตังที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะ .com แล้วก็กลุ่มที่4กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับถามว่า คนที่ได้เงินแล้วเนี่ยจะได้เงินอีกรอบหรือเปล่า ต้องบอกตรงๆนะครับก็คือคุณจะ ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เราจัดอยู่ใน เราชนะ เฟสที่1อยู่ครับ การจ่ายเงินหรือว่าการเยียวยาในครั้งนี้เนี่ยคือการเยียวยาบุคคลที่อยู่ในเฟสที่1หมายความว่า เราอยู่ในการเยียวยารอบแรกนะฮะเราชนะรอบแรกอยู่เลยนะครับรอบที่1อยู่เลยเรายังไม่ได้ก้าวไปสู่ในเราชนะเฟส2รอบ2อะไรอย่างนี้ครับดังนั้นครับก็คือ เฟส1ก็หมายความว่า ในเฟส1นี้บางท่านยังไม่ได้เลยนะครับคุณได้เงิน 7,000 แล้วก็จริงครับแต่บางท่าน ยังไม่ได้เงินถึงมือเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ก่อนการให้เงินในครั้งนี้ก็คือการให้เงินให้กระจาย ให้ทั่วถึงคนที่เดือดร้อนกันนะครับก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะฮะว่าตอนนี้ก็มีคนเดือดร้อนเพราะโควิด เพราะว่าตอนแรกเนี่ยการเกิดเราชนะมันเกิดจากโควิดระบาดระลอก2ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันระลอกใหม่แล้วระลอก3นะฮะ ก็ระบาดมารอบที่3แล้วทีนี้เนี่ย มันก็จริงๆก็ต้องมีเยียวยาอีกรอบหนึ่งก็ต้องลองติดตามเหมือนครับแต่ณปัจจุบันครับก็ต้องบอกตรงๆครับ สำหรับ 30 เมษายน 64 คนที่ได้เงินแล้วเนี่ยจะยังไม่ได้เงินนะครับเพราะว่าเราอยู่ในเราชนะเฟส1แต่ถ้าเกิดอนาคตครับตรงนี้เราอยู่ในเราชนะที่ชื่อว่าเฟส2เมื่อไหร่ครับ ใครจะได้เงินในเฟส2บ้างก็ต้องบอกเลยครับว่าคนที่ได้เฟส1ถ้าเกิดว่าผ่านเกณฑ์ที่เขาจะให้ไปต่อเฟส2นะครับถ้าเกิดเกณฑ์มาเหมือนเฟส1เลยถ้าคุณผ่านเกณฑ์คุณก็ได้เงินในเฟส2ต่อไปเลยนะครับก็คือได้เงินเพิ่มเข้าไป อีก เด้งหนึ่งเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับว่า จะมีเฟส2หรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนพี่น้องเนี่ยมาถามคำถามนี้ผมเยอะมากว่าอยากจะได้เงิน เพิ่มเพราะว่าเดือดร้อนครับไม่พอใช้เลยแล้วก็มีอะไรนู่นนี่นั่นครับ และก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่อยากจะได้เป็นคนละครึ่งนะครับอยากจะได้เป็นเราชนะมากกว่าเพราะคนละครึ่งเนี่ยต้องมีเงินเติมหมายว่าบอกว่าบางท่านเนี่ยบอกว่าไม่มีเงินเติมนะครับนะฮะให้ 3,500 บาทสมมุติว่าให้ 3,500 บาทคุณต้องมีเงินเติม 3,500 บาทถึงจะดึงเงินออกมาได้นะครับส่วนเราชนะเนี่ย ไม่ต้องเติมเงินเลยครับให้ 7,000 ก็คือ คุณก็ใช้ได้เต็มเหนียวเลย 7,000 บาทครับไม่จำเป็นต้อง เติมเงินแต่อย่างใดใช้เงินของภาครัฐอย่างเดียวเลยครับแต่ถ้าเกิดคนละครึ่งเนี่ยต้องมีเงินของคุณครึ่งหนึ่งทุกครั้งที่ใช้จ่ายครับ และนี่ก็คือบทสรุปของในวันนี้นะครับว่าวันที่ 30 เมษายน 64 เนี่ยยังไม่มีการให้เงินนะครับทีนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแถมอะไรบางอย่างให้แล้วกันนะครับว่าสำหรับคนที่ อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีการ แจกเงินรอบต่อไปเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ขออภัยนะครับผมตอนนี้แถวบ้านก็เขาทดลองเทสมอเตอร์ไซค์ครับโอเค มาต่อกันครับสำหรับว่าถ้าเกิดเราดูยังไงว่าถ้าเกิดทดลองแล้วว่าได้ ดูแล้วว่าจะได้สิทธิ์นะครับจะได้มีการรอบต่อไปครับคือเราจะต้องมีการผ่านการประชุมครับประชุมเนี่ย เกิดขึ้นจากหลักๆก็คือของกระทรวงการคลังครับ อันนี้ผมเขียนว่าคลังแล้วกันนะครับ กะคลังแล้วกันนะ โอเคของกระทรวงการคลังนะครับเขาจะประชุมกัน หรือว่าคนที่ออกโครงการนะครับแต่หลักๆนั้นเนี่ยที่โครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนี่ก็เป็นแต่คนละครึ่งเนี่ยกระทรวงการคลังแน่นอนแล้วก็เราชนะเนี่ยก็คือมีส่วนจากกระทรวงการคลังครับ ก็คือต้องรอกระทรวงการคลังเนี่ยออกนโยบายออกโครงการเข้ามา และกระทรวงการคลังจะนำเสนอเข้าไปสู่นะครับ แต่คนละครึ่งเขาก็บอกว่ามีข่าวมาบอกว่านายกนะฮะนายกก็เป็นคนช่วยคิดนะครับเป็นคนไอเดียจากนายกนะฮะอันนี้ก็ ว่ากันไปนะครับโอเคถ้าพอเสนอครับจากกระทรวงการคลังก็จะเสนอไปสู่ครม.ครม.เนี่ยคือกลุ่มคนนะครับผมว่าเป็นกลุ่มคนนะ กลุ่มคนหลายๆท่านที่ มีความเกี่ยวข้องในการพัฒนาประเทศของเรานะครับ รัฐบาลรองรัฐบาลทุกฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลนะฮะนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีคือเป็นเฮดเป็นหัวครับเป็นหัวของทุกฝ่าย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 ของฝ่ายกระทรวงการคลังของฝ่ายกระทรวงแรงงานของฝ่ายเขาก็มาประชุมรวมๆกันครับ พอประชุมรวมกันเสร็จบทสรุปที่ออกมาจากมติครม.นะครับก็คือมติก็คือเป็นการที่ทุกคนเห็นด้วยในเรื่องเดียวกันนะครับออกมาเป็นมติ แบบนั้นนะครับก็คือถ้ามีมติออกมาว่าจะมีให้โครงการ เราชนะเฟส2เมื่อไหร่ครับเมื่อนั้นแหละครับคุณได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งในเฟสที่3หรือว่าจะเป็นโครงการรูปแบบใหม่ ทุกครั้งครับจะต้องมีการออกมาจากใครคนเดินคนหนึ่งเป็นคนเสนอก่อนแล้วก็เสนอไปที่ประชุมครม.ทุกครั้งไปนะฮะคุณจะต้องเข้าใจตรงภาพนี้เพื่อได้คุณจะได้สบายใจนะครับ แล้วคำถามต่อมาครับแล้วระหว่างรอเงินเยียวยา จะทำอะไรดีครับสำหรับผมนะผมแนะนำให้เลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากเริ่มต้นหาเงินออนไลน์นะครับผมมีโอกาสที่ให้คุณเริ่มทำได้เลยตอนนี้นะครับคุณสามารถกดที่ชื่อคลิปนี้นะครับกดชื่อคลิปนี้แล้วคุณเลื่อนลงมาที่ล่างสุดของคลิปจะมีคำว่าโอกาสทางการหาเงินออนไลน์คลิปนั้นเนี่ยผมมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์แล้วมีไอเดียนะครับคุณสามารถไปศึกษาไอเดียวิธีการหาเงินออนไลน์จากคลิปนั้นได้คลิปนั้นบอกคุณอย่างละเอียดเลยครับสามารถไปดูได้และลองทำตามนะครับ สำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับถ้าคุณสงสัยอยากให้ผมบอกเรื่องอะไรบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือกดชื่อนี้และแอดไลน์มาสอบถามผมได้สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ